B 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 B
มีน่าจะมีนะ ไม่รู้แต่จะมี เฮ้ยมึงด้วย เฮ้ยยิงไม่โดน
ไอ้สัตว์ไม่โดนโอ้ ยิมตายได้ไงวะเนี่ย
Spike planted.
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์เอ้ยแม่งโผล่มาพอดีเลย
I've got your trail.
เต็มอ่ะ
เต็ม
Last player standing.
เออ
เอ้า
เล่นตัดแม่งเลยสักตัว
โดนแล้วเดียวขวา
เฮ้ยโอ้โหเดียวมันอยู่แล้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 ว
ยิงยิง
อยู่แล้ว
ตัดดีกว่า
เออนั่นแหละ
ข้างบนข้างบนข้างบนไปเลย ไปมิดมิดมิด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เข้าบีลิงถึงเข้าบีลิง
ระวังระยะระเบิด
อู้
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่แล้วไอ้นี่อยู่แล้ว
ฮะ โอเคโอเค
B B B
กลับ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 
เฮ้ย
Where are you?
อ้อมหลังอ้อมหลังปะ
ไม่เลยลืมดู
Spike down B. Last player standing.
ไว้39
30 seconds left.
อยู่ A site ไว้ site
Spike planted.
ถ้าฆ่าได้ตัวหนึ่งก็เอาชัวร์แลนติแม่ง
ตั้งติดแต่กูตายกูไม่ได้กูไม่เลย โอ้โหไม่ทัน
สัตว์อยู่ข้างบน
จังหวัดโดดพอดี
แม่งไอ้เหี้ยแม่งบันได อะไรวะ ปืนต่างระดับ
มีบายมีบาย
One enemy remaining.
ขวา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 
สวยพี่
นั่นแหละ
มา A มา A ดิ
30 seconds left. Spike planted.
อ้อมอยู่อ้อมอยู่
ว้าว
ไปไปไปกูเลย มันอยู่หน้าบีอยู่หน้าบี
เลย
Defuse, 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 defuse.
ดูดิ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 ไป
ดูหน้าผมหน่อยดูหน้าผมหน่อย
โอ้ยเฮียยิงไม่ทัน
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อย่าตายบอลอย่าตายบอลใจเย็น ไม่ได้ได้ได้อยู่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 
They don't have a single life.
โอ้แม่งเต็มหน้ากูเลยแฟด
Anyone feeling generous?
ดีน่ายิงได้
Teşekkürler. Thank you.
10 seconds left.
เวลาไม่พอไหมเนี่ย เวลาไม่พอเวลาไม่พอ
One enemy remaining.
อุ้ยโอ้โหตัว
เวลาไม่พอเวลา
Spike down.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สวย
อะไรก็ได้เพื่อนแบบ
Gun here.
จ้องเลยไอ้เหี้ยใครแย่งเรเดียน
ไม่มีไม่มี
I've got your trail.
เดี๋ยวตีเช็คฮะ
มีปะ
ไม่มีมามิดมามิดมามิด
ไม่มี ไม่มีไม่มีมีมิดมามิดมามิด
เอาเลยดรอปไป
Spike down mid.
เอ้ยมึงกัดหมากู
Bring them down.
รอรอรอ
รอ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 สไปดาวสไปดาว
เอ้าเหี้ย
วัดอะ
ก็บอกว่าจะพีคทำไม
Go ahead. Stand your ground.
ไม่มีฟัง
กูรู้ว่าอยู่กูดื้อรั้น
วอแม่งเลย
ผมดูดิฮะผมดูตรงเนี้ย
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วรอรอผมเปิด ก็น่าอยู่ข้างหน้าแหละ
น่ากลัว
30 seconds left.
ซ้าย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 ใกล้สุด
Reloading.
โอเคตายแล้ว
ผมโลอะผมโลอะ สมองกวิน
มันต้องบวกมันต้องบวก
One enemy remaining. 10 seconds left.
อุ้ยกูว่าแล้ว
มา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 
Mid.
สวย
It's Maya. Now get.
ไม่เจอแต่หลังกูมี
อยู่ตรงมาร์กอะซ้ายมือ
กูว่าขวาแล้วตอนนี้
ไอ้ก็มีวอลปะ เลยปิด ไว้ลูกสองไว้ลูกสอง
หลังกูหายไปแล้วอ่ะ
30 seconds left.
แอบแอบมันแอบอยู่แอบอยู่
เนี่ยนะ
เห็นแล้วนะ
ขวาขวาขวามา
Last player standing.
ซ้ายขวา
ทางหน้าทางหลังเลย
ซ้าย
That makes three. My ult is
One enemy remaining.
ผมไม่รู้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกดนั่งทำเหี้ยอะไรวะ
อ้าว กระสุน กระสุนดี
กดนั่งทำไมวะเย้กดนั่งเฉยเลย
They have courage.
เอา มื
No one is
อสะบัดเลยมือสะบัดเลย
เรียบร้อยเลย
I've got your trail. Reloading. Marked one.
ถ้า B เคลียร์บอลผมจะยกไป B
Bring them down.
โดนตัวเดียว
Enemy A.
Reload.
Enemy A.
ไอ้ที่หัวไอ้สัตว์145
Stealing sight. Watch them run.
ไอ้เหี้ย145ครบ145นะโลจัดเลยนัดเดียวไป ไปก่อน
ไอสัตว์อยู่นี่ไอ้ ใกล้ๆกูเลย ไปลูกสองแล้วไประวังนะ
โอเคพี่
เหลือแค่นั้นเด้อเฮ้ยแฟด
ขวา โอเคครบไปแล้วที่เหลือไม่รู้
Not ready yet.
เฮ้ยมาซ้าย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 
มาแล้วมาแล้วซ้าย ซ้ายมาซ้ายมา
ข้างหน้าไปข้างหน้า
มีหลังเพื่อนด้วยเมื่อกี้ล่าสุด
Last player standing.
มากลับมา
One enemy remaining.
เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มาดิวะ
หลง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 
เอาหลงที่หลงตายเหี้ย
มาดิวะ
ที่ปลายแม่งสมองโตเลยว่ะช็อตนี้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
มาว่ามาว่า
อืม
ไอ้เหี้ยสมองกลัวแย่ไอ้เหี้ยมันคือนึกว่ากูใกล้นะไอ้เหี้ยสมองบน ระวังนะบอก you speak English บอก fuck you นะ
เยอะเลย
Target spotted. Throwing net.
โอ้ โหจะแม่งกี่ตัวเลย
And stay down.
ดูจัดเลย
Your fun. My turn.
โอ้ ซ้ายบนซ้ายบน
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
อุ้ยสกายโกสกายโก
ไอ้เหี้ย แฟดลูกเดียวไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรเนี่ย
ตายเลยเล่นซ้ำซ้ำ
ไอ้เหี้ย มันให้เพื่อนวิ่งมันให้เพื่อนวิ่งไอ้เสือเพื่อนวิ่งแล้วก็แฟดไอ้เหี้ยแล้วก็เข้าไอ้เหี้ย
เชี่ยแผนสูงแผนสูงที่ผ่านเนี่ย
โอ้ย
แผนโคตรสูงอ่ะ